ครูเอาปัญหาณปัจจุบันเพราะว่าเวลาที่เราร้องอยู่ตอนนี้ทั้งเพลงนี้แล้วก็เพลงก่อนหน้าปัญหาคือเรื่องเดียวกัน นะครับ ปัญหามันคืออะไร คือตอนนี้ ตำแหน่งมันลึกนะ ตำแหน่งคืออะไร อย่างครูร้องอย่างเห็นไว้บอร์ดนะ ตอนนี้ ใคร มันขึ้นมามันขึ้นแทงมาแบบนี้ ใครมีปืนเถื่อน มาขาย ฉันได้นะจ๊ะ คือมันลึก เข้าใจ ทีนี้ พอมันลึกแบบนั้นเกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลยเวลาที่โน้ตสูงขึ้นโอกาสที่มันจะขึ้นจมูกมันก็มีเยอะเข้าใจนะครับแต่เมื่อกี้มันไม่ขึ้นเพราะอะไร ครูคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราไปร้องเพลงแรกหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เสียง พอลูกปากมันกลมไงมันก็เลยไม่ขึ้นอันนั้นช่างมัน ให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ตำแหน่งเสียงมีความสำคัญในเรื่องแรก ถ้าเราให้ตำแหน่งเสียงมันลึกใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้นะจ๊ะเห็นไหมพอมันลึกปั๊บ เสียงก็จะเป็นแบบนั้นเอาใหม่สงกรานต์พูดเนี่ยลองให้มันอยู่ข้างหน้าแบบ เป็นเส้นนี้ ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้นะจ๊ะ ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้นะจ๊ะ ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้นะจ๊ะ เห็นไหมเสียงไม่เหมือนกันเอาเรื่องแรกก่อน อ่ะลองร้องสองอันลองร้องอันแรกที่เราเคยร้อง ใคร
ใคร
อย่าเปลี่ยนโน้ตสิใครมีเอาตามครูใครมีปืนเถื่อนคีย์นี้
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ
โอเคทีนี้ ใครมีปืนเถื่อนให้อยู่ข้างหน้ามาขายอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว ยันไว้ลองสิ
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้
อยู่เลย สังเกตไหมพอมาขายปั๊บมันทำไมมันเคลื่อนมาแล้ว อย่าให้เคลื่อนเอาเรื่องละเอาทีละเรื่องก่อน ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้คือให้มันอยู่ที่เดิมไว้ลองสิ
ใครมี
ถูกแล้ว
ปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหม
ถูกแล้ว สังเกตไหมดูนะครูร้องให้ฟังครูเป็นกระจกให้เราเราร้องมานี้ ใครมีปืนเถื่อนอยู่หน้าอยู่ ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้สังเกตไหมมันทำไม มันเลื่อนเข้าไปข้างใน เข้าใจมันเลื่อนเข้าไปข้างในไม่ได้ เลื่อนเข้าไปข้างในเกิดอะไรขึ้น ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้นะจ๊ะ คือสำเนียงมันจะไม่พลิ้วมันจะไม่ต่อเนื่องมันเหมือนกับสองคนร้อง แต่ถ้าเราใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้นะจ๊ะ ให้อยู่ที่เดียวกันลองสิ
ใครมีปืนเถื่อ
รักษามันไว้
นมาขายฉันได้ไหมคะ
เนี่ยโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจนะแบบนี้เอาเรื่องนี้หนึ่งก่อน